ถือเป็นนางเอกคลื่นลูกใหม่ที่กำลังมาแรงสุดๆในขณะนี้ครับสำหรับนักแสดงสาวสวยหน้าจิ้มลิ้มอย่างพระพายรมิดาธีรพัฒน์นางเอกคนล่าสุดของพระเอกสุดฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์พระพรายรมิดานักแสดงสาววัย 25 ปีสำหรับเธอคนนี้ถือเป็นนางเอกเด็กปั้นที่ช่อง 7 HD วางอนาคตให้เป็นนางเอกแนวหน้าของช่องเส้นทางมายาของพระพรายเธอเกิดและเติบโตที่กรุงเทพมหานครในช่วงชีวิตวัยมัธยมพระพรายถือเป็นนักกิจกรรมตัวยงซึ่งด้วยใบหน้าที่สะสวยทำให้เธอได้รับเลือกเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการจนกระทั่งจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พระพรายได้เริ่มงานถ่ายแบบถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงมีความรักแต่ไม่มีคนรักโดยศิลปินปอน AF11 หลังจากนั้นพระพรายก็ได้รับการชักชวนจากคุณแม่ของเธอในการเข้ามาสมัครเป็นผู้ประกาศคั่นรายการในช่อง 7 HD พระพรายยอมรับว่าในครั้งแรกที่เธอเข้าสมัครเป็นเพราะเธออยากมีรายได้เป็นของตัวเองซึ่งหลังจากที่เธอได้ไปทำงานที่ช่อง 7 ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับเธอได้แจ้งเกิดสู่การเป็นนักแสดงครับผลงานและละครเรื่องแรกของพระพรายคือละครเทิดพระเกียรติชุดใต้ร่มพระบารมีเรื่องแสงสุดท้ายหลังจากนั้นเธอก็ได้ขึ้นแท่นนางเอกวิกหมอชิดในละครเรื่องเกิดเป็นกาละครแนวโรแมนติกดราม่าซึ่งละครเรื่องนี้เธอได้ผ่านทั้งบทนางเอกเจ้าน้ำตาร้องไห้เกือบทุกซีนถือเป็นบททดสอบที่ทำให้เธอเอาชนะใจผู้ชมละครช่อง 7 มาได้ผ่านฉลุยครับจากละครเรื่องแรกพระพรายถูกดันขึ้นสู่ละครหลังข่าวเรื่องดอกหญ้าในพายุโดยได้ลองชิมลางในบทดุสิตาซึ่งถือเป็นการทดสอบออร่านางเอกละครหลังข่าวของเธอครับแน่นอนว่าพระพรายยังคงทำได้ดีในมาตรฐานนางเอกดาวรุ่งซึ่งทำให้เธอถูกดันขึ้นเป็นนางเอกละครหลังข่าวต่อทันทีในละครเรื่องสวยซ่อนคมประกบคู่นางเอกรุ่นพี่เกรซกาญจน์เกล้าซึ่งเธอก็สามารถถ่ายทอดตัวละครออกมาได้ดีไม่โดนฝีมือและความสวยของนางเอกรุ่นพี่กลบแม้แต่น้อยครับกราฟความดังของพระพรายค่อยๆพุ่งทะยานขึ้นในทุกผลงานที่เธอส่งออกมาจนมาถึงผลงานละครเรื่องฟ้ามีตะวันซึ่งเธอได้ประกบคู่กับหนุ่มโดนัทภัทรพลซึ่งเป็นพระเอกดาวรุ่งเช่นกันด้วยวัยที่ใกล้เคียงทำให้ทั้งคู่ส่งเคมีออกมาได้อย่างหวานละมุนและส่งให้ละครเรื่องนี้กลายเป็นละครกระแสของปีที่ทำให้แฟนๆอินและจิ้นคู่นัทพระพายไปได้ไม่น้อยเลยครับในระยะเวลา 5 ปีที่เริ่มเข้าสู่เส้นทางของนักแสดงพระพรายถือเป็นนางเอกที่มีผลงานน้อยมากเมื่อเทียบกับนางเอกคนอื่นๆซึ่งหลังจากที่เธอเรียนจบเธอได้หันมาโฟกัสกับการทำงานเป็นหลักเพื่อไล่ให้ทันเพื่อนนักแสดงซึ่งสิ่งที่เธอใช้สู้ก็คือฝีมือและเมื่อบวกกับโชคชะตาที่กำหนดให้เธอมาเป็นดาวพระพรายจึงได้มีโอกาสประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่จะช่วยดันฝีมือของเธอให้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกระดับในละครเรื่องกรงน้ำผึ้งละครเรื่องนี้เราได้เห็นถึงการพัฒนาการแสดงของพระพายที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นในการเข้าถึงตัวละคร จนทำให้เธอได้รับคำชมไปไม่น้อยครับ แต่ในขณะเดียวกันการร่วมงานกับหนุ่มโสดหมาดๆก็ทำให้เธอตกเป็นข่าวมือที่ 3 ของหนุ่มเวียและเบลล่ารานี ก่อนที่ความจริงจะปรากฏว่าเธอมีหวานใจเป็นหนุ่มนอกวงการ ลูกนักการเมืองชื่อดัง การได้ร่วมงานกับพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง และเกิดเป็นกระแสข่าวขึ้นมาทำให้ชื่อของพระพรายเป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างแน่นอนครับแต่ในขณะเดียวกันสำหรับพระพราย เส้นทางการเป็นนักแสดงของเธอนั้น เธอยังรู้สึกห่างไกลกับคำว่าประสบความสำเร็จ เพราะแม้เธอจะพร้อมด้วยฝีมือและหน้าตา แต่พระพรายก็ยังต้องฝ่าฟันคำวิจารณ์ถึงหน้าตา ว่าเธอไม่สวยที่จะเป็นนางเอก หรือคำติงฝีมือการแสดงที่ยังไม่ perfect 100% ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นโจทย์หินที่เธอต้องข้ามผ่านไปให้ได้ แต่หากจะวัดจากกระแสเรตติ้งในบรรดาผลงานที่ผ่านมาของเธอ เชื่อว่าอนาคตนางเอกแถวหน้าของช่อง 7 HD คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของพระพรายรมิดาแน่นอนครับ